เฮ้ยทุกคนวันนี้ฉันมีรถคันใหม
หรอ่ไหนอะ
โอ
เฮ้ย
ไหนอะอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
้ย
รถอะไรรถอะไรไหนไหนไหน
ที่เธอเหยียบอยู่นั่นไงนี่คือ Formula One บอกเลยนะว่า
อ้าว
เอา
เป็นรถแข่งที่ฉันเนี่ยใช้แข่งตอนไปซื้อน้ำปลาให้แม่
เนี่ยเหรอนึกว่าปลากระเบน
โอ้ตอนนั้นแข่งเลยเหรอ
ฉันแข่งรถคันนี้กับคุณยายอ่ะ
เฮ้ยเราก็มีคันใหม่ของเราน
ว้าว
ี่
เฮ้ยรถบรรทุกเหรอ
โอ้ โหพี่กิต
เราเน้นใช้งานเน้นใช้งานเพื่อน
นี่มันรถขนของเฉยๆนี่นา
โอ้นายดูถูกเราเราขโมยล้อนาย
เฮ้ยเดี๋ยวมันใส่กันได้เหรอโอ้โหแล้วใส่ได้จริงด้วย
นี่ไง
เฮ้ยเท่อะ
ได้ดิงั้นฉันเนี่ยขโมยล้อนายเหมือนกัน
อ่า
เออเอาไปเลยเอาไปเลยเอารถล้อบรรทุกไปเลย
เดี๋ยวนะแล้วไอ้
น้ำหมักกระพือเลยนะ
โอเคใส่ล้อก่อนเลยครับ
ล้ อนี่มันทุเรศไปปะอีล้อเล็กนี่คืออะไรอะ
ล้อรถพี่ล้อรถพี่
อ๋อ นี่เหรอเขาเรียกว่าล้อเอื้ออาทร <giggles>
ใส่เข้าไป
ใส่เข้าไป
อี
ใส่เข้าไป
ใส่ไป ซึ่งรถคันนี้นะคะผมมันจะต้องใช้อะไรบ้างฉันก็ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะฉันเพิ่งสุ่มได้ด้วยราคากี่ Robux นะเพื่อน
สี
5,000 Robux
่
5,000ป่ะ
4,000เกือบ5,000 Robux โอ้
เออ
โอ้ my god นี่มันรถจริงหรือเปล่านี่มันรถหรือเครื่องเพชร
แต่ถือว่าโชคดีอยู่นะ โชคดีอยู่
เราเพิ่งรู้ว่ารถ Formula One มีเครื่อง
โชคดีเหรอ
แป๊บนะ
แค่นี้
เสียไปเท่าไหร่นะเกือบ5,000
ครับ
แล้วมานั่งได้กี่คนนะ
คนเดียว
โอ้โห
เออ ไอเห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ตัว
<giggles> เฮ้ยเดี๋ยวเราสลับกันขับไงเพื่อนใช่
อ๋อ
แต่ว่าคนเท่ๆอย่างฉันเนี่ยต้องได้นั่งก่อนนะ ประกอบเสร็จหรือยังอ่ะพี่กิตนี่เหรอนี่คืออะไรอ่ะปีกข้างเหรอ
อ่ะไม่ใช่อันนี้คือฝาเครื่องเพื่อนดูเราจะบอกว่าเครื่องนายมีน้ำมันน้ำมันเครื่อง4 ลิตรกับน้ำหม้อน้ำ5 ลิตร
โอเคแล้วใช้น้ำมันอะไรอะฮะ
น้ำมัน ดีเซลเอ้ยไม่ใช่น้ำมันแก๊สของมันเหมือนกัน
โอเคใช้แก๊สธรรมดานะ
ใช่ใส่โลด
โอ้ยจากที่ฉันดูตอนแรกเนี่ยตอนที่สุ่มเนี่ยเดี๋ยวนะฉันไม่ต้องมีประตูก็ได้มั้ง
เฮ้ย เฮ้ย นี่มันของผม
ฉันเป็นระบบแบบเปิดประทุนอะ <giggles> คน
อ่า
ของผม
ขี้อิจฉานะ
ฉันเติมน้ำมันให้นะเติมแล้วครับ
โอเค วู
เรียบร้อยหุยแต่รถ้คันนี้จุได้ตั้ง60 ลิตรเด้
ใช่
เฮ้ย
ก็เพราะว่ามันเนี่ยใช้น้ำมันเยอะอะดิเพราะว่ามันเร็วมากไงเพื่อนฟังเสียงซะก่อน
โฮ้ยเสียงรถกระหึ่ม
เฮ้ย
โอ้
มาก
เฮ้ย
ไหนลองซิ่งลองซิ่งดูได้ซิ่งดิโอ้ย
กระหึ่มจัด
เฮ้ยจุ๊บแจงไม่ล่วงเลยเว้ย
เฮ้ยอุ้ยเครื่องมันแรงอะเพื่อนเครื่องมันแรง
เครื่องแรง
เครื่องเขาแรก
แป๊บ
เครื่องแรง
แล้วเรายังไม่ไปไหนเลย
แป๊บแป๊บนะ
โทษทีนะฉันรู้สึกว่าพวกนายช้าเกินไปแล้วอะฉันคงรอไม่ได้เดี๋ยวฉันไปรอที่ 35,000เมตรก่อนละกัน
ออกเลยปะ เอ้ยประกอบไม่ได้วะ
จริงปะฉันไปด้วยปะ
โอ้ยนายเร็วเกินไปนะมันรถนะ
เฮ้ยไอ้ Jubjang ลองอยู่ข้างหลังรถฉันนะดูสิว่ามันจะ
ขอโทษนะ
โอเค
แรงจน Jubjang ตกป่ะ
ไปเลย
ไป
วู้
เป็นไง Jubjang เป็นไง
ไม่ตกไม่ตก
วู้ รถมันแรงจริงอ่ะดิ
ไปแล้วนะไอ้พวกเต่า
อ้าว
อันนี้ไม่เกี่ยวกับแจงแล้ว
เฮ้ยมีคนรถ
พี่กิตครับช่วยด้วยครับ
เสียงเงี้ย มีความเสียงเงี้ยมีความนั่นไงความจริง
เฮ้ย
ไม่เกี่ยวกับแจงนะเนี่ย
พี่กิตครับช่วยด้วยครับ
ตะกิดทำไมเราได้ยินเสียงอะไรโครมไกลๆปะ
เห็นไหมเออนั่นน่ะ
อ๋อนั่นไง
เย้
<laughs>
รถลาก
41
อ่า
ช่วยด้วยครับ
เมตร
มาอีกแล้วเขาเรียกว่า
เดี๋ยวโทรเรียกประกันแป๊บนี่ยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ย Jubjang อ่ะเธอไม่ควรมานั่งรถฉันเลยเธอนี่มัน
อะไรเกี่ยวอะไรเกี่ยวอะไรนายขั
ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเธอเป็นฝั่งตรงข้ามอ่ะ
บแบบทุเรศอ่ะ นายขับแบบอะไรก็ไม่รู
เธอเป็นกาละอ่ะกาละ
้
เออเพิ่งจะ
นายขับไม่ดีเองมาโทษ
กาละแม
ตีกันไปแล้ว
เรา ฉันจะบอกว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่ฉันจะได้ขับรถว่าแต่มันขับยังไงเหรอ
กด R start ครับ
ไหนลองขับดูสิไม่ใช่แป๊บแป๊บคว่ำนะเฮ้ยคุณแรงอยู่เอ้ย
รื่น
ไม่ เอาเราจะขึ้นมาเอาเราจะขึ้นมา
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เรื่องนี้เราเป็นรถที่คุมโทนมากเลยนะเนี่ยเหลืองอ๋อยเชีย
เพื่อน ฉันจะบอกว่าตอนนี้ฟ้ามันใกล้มืดแล้วนะเราจะออกกันกี่โมง
เออเราไปกี่โมงครับไปเลยไหม
นี่ไงเราออกแล้วเนี่ย งั้นเดี๋ยวฉันไปรอพวกนายที่20,000
ออกกันนะ
เมตรก่อนแล้วกัน <laughs> ครั้งนี้จุดมุ่งหมายของเราคือไปเจอแวมไพ
โอ
ยาฮู
ร์
้ ไปพร้อมยังข้างหลังอ่ะ
ต่อยต่อยกระโดดกระโดด
ไปไป
เอ้ยโทษนะจุ๊บแจงขอแซงหน่อย
ไป
เฮ้ยพี่แป้งแจงรถคว่ำเลย
เฮ้ย
ฮะ
ยัง
ยังนี่
ยังอยู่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 
ยัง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 นี่
อะไรนะจุ๊บแจง
มันพลิกกลับมาดิเอา
ยังไม่คว่ำไม่ใช่เหรอ
โหเธอยังไม่คว่ำเลย
รถพัง
แล้วขับได้ไหมขับ อ้าวทำไมอ่ะ
คือทำไมอ่ะทำไมนายคือแบบต้องอวดรถขนาดนั้นเลยเหรอคือแบบมีรถใหม่แล้วแบบอยากจะอวดก็เลยต้องชนเพื่อนให้เพื่อนแบบเดือดร้อนอย่างเงี้ยเหรอ
มา เดี๋ยวผมทำให้
ไม่เกิดอะไรขึ้นเหรอ
พัง
สตาร์ทไม่ติดเลย
นายทำเพื่ออะไรอ่ะ
หัวเทียนบอดหรือเปล่า
เครื่องยนต์กระจายเหรอจ๊ะ
เครื่องยนต์พังมั้งน่ะ
เดี๋ยวขอดูเครื่องหน่อยอ๋อเครื่องหลุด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 
เออก็แค่เครื่องหลุดเอง
เดี๋ยวนะ อ่ะ
อ่าโอ
Jubjang
ไม่แ
เค
รถมันแรง
ลองใหม่ดิ
ล้วคือนายทำเพื่ออะไรอ่ะนายจะแกล้งเพื่อนทำไม
อ่ะ ฉันไม่ได้แกล้งใครเลยอ่ะมันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมสปอร์ตจัง
นายชนแรงจังไงชนเครื่องหลุดเลย <laughs> ชนเครื่องหลุด
<laughs>
นายชนยังไงชนเครื่องหลุดเลยอ่ะ
เร็วหน่อยดิโอ้โหข้างหลังนี่ Jubjang ขับได้หรือเปล่าเนี่ยถ้าขับไม่ได้ก็ไปขับรถจักรยานอาม่าไป
อ๋อ
จริงจัง
คือจบแล้ว ATV อ่ะคืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ATV 50 เมตร
ไม่เอาลองเดี๋ยวตะแคงลองตะแคง
ATV 50เมตร
ATV ออกมาก่อน
ไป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 ขับไปเลยพี่กิตไปไปไป
ไม่ได้โว้ย
อ่ะ
ได้มันตะแคงได้
ไปไปไป อุตส่าห์
ไม่คือมัน
เนี่ย
กดซื้อน้ำมันมาแล้ว
หมดแล้ว
อ๋อนี่เนี่ย
เติมซะเต็มถัง
มันเติมไปเต็มถังเลยแก๊สอ่ะ
นี่
อ๋อโหลาก่อน ATV สล็อตนายจำไว้เลยนะ
แล้วคุณอยู่นั่นนะโอเคอยู่นั่น
สรุปพวกนายทอดทิ้งมาเลยเหรอ
เออเนี่ยมันขับไม่ได้แล้วนายชนมันปิวเลยอ่ะ
มันปังแล้วนะ
เครื่องพัง
โอ้น่าเศร้าจังเลยนะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าสมมติว่าไปกลางทางแล้วฉันเจอรถคันใหม่เดี๋ยวฉันซื้อให้พวกเธอแล้วกัน
ไม่เอาไม่อยากได้แล้วอยู่กับเพื่อนเนี่ยแหละอบอุ่นนายไปอยู่คนเดียวเลยไปชิว
โอ้โห รถนายไม่มีไฟหน้าไงรถฟอร์มูล่าวันอุ้ยโอ้ย
ขอให้นายลดความ
พูดเราฟังเลย
อะ ไรอ่ะ
จบ
ฮะ
สล็อตนายทำร้ายเพื่อนอีกแล้วเหรอ
ในฐานะที่ผมนั่งอยู่ด้านหน้าเนี่ยผมพอจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังได้
โอ้
อะไรอีกแล้วอ่ะ
<laughs>
อ่าคือสล็อตเนี่ยเขาวิ่งเร็วใช่ไหม
อ่ะ
เออ
แล้วไอ้นี่ไอ้คันหลังอย่างเราเนี่ยก็จอดตูด
เออ
พอเห็นก้อนหินข้างหน้าปั๊บสล็อตมันเลี้ยวออกคันนี้เลี้ยวไม่ทันเรียบร้อยคว่ำ
อ่ะ
ได้แล้วคว่ำอีกแล้วเหรอ
เออ จะลดความ
เฮ้ย
ไม่แนะนำหน้าไปเลย
นำเลยนะ
Let's go วันนี้จุดมุ่งหมายของเราคือการหาโบสถ์แวมไพร์ให้ได้นะ แล้วก็ที่สำคัญเราจะหาร้านค้าลึกลับนะคะผม
ครับผม
เออ
หวังว่าเราจะไปถึง
แล้วก็อย่าลืมนะทุกคน เราจะต้องไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้ เผลอๆเนี่ยเราอาจจะไปถึงกองโจรหรือว่าอาจจะไปถึง 20,000 เมตรเลยก็ได้ ใครจะไปรู้
โอเคนะฮะ
แล้วถ้าสมมติว่าเราไปประมาณ500เมตรแล้วเราเจอแบบแวมไพร์อะ
อ้าว แล้วก็จบที่ตรงนั้นนะดิครับ
<laughs>
<laughs> ไปเพื่อตอนนี้ทางลาดลงนะนายดับเครื่องแล้วปล่อยไหลนะปล่อยไหลได้นะ
โอเคโอเค
แต่น้ำมัน
เราปล่อยให้มันไหลเพื่อเป็นการประหยัดน้ำมันเล็กน้อยนะฮะ มองซ้ายมองขวาให้ดีๆนะ ถ้าเจอโบสถ์ที่แบบว่ามีทรงสูงๆหลังคาสูงๆเนี่ยเรียกทันทีนะเดี๋ยวฉันจะจอด
อะไร
โอเค
ฉันอยากรู้ว่าหาเจอยากไหมฮะเจอแล้วเหรอ
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างหน้ามีน่าจะเป็นบ้านคนหลังใหญ่อะไปไป
อ๋อ
ไปดูกันดีกว่า
ขวามือขวามือ
มีของอะไรหรือเปล่านะ
มี เราเอาปืนมายัง
เฮ้ย shop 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 shop
เฮ้ย
เฮ้ยร้านขายของ
อู้
อุ้ยจอดรถไว้
ไปแวะเลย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
จอดรถไว้ไกลๆทุกคนจอดรถไว้ไกลๆฮึบ
เฮ้ย
มาถึงนี่ก็เจอร้านค้าอะไรอย่างนั้นเหรอ เขาว่ากันว่าที่นี่เนี่ยมีขายของที่แบบหรูหราอลังการหมาเห่ามากเลยนะ แล้วเราจะต้องแลกเปลี่ยนกับเขาด้วยอะไรอ่ะเราไม่มีของเลยสักอันด้วย
ผม
ไม่เห็น
ซ้ำอ่ะ
ไม่เป็นไรผมมี
ยากเลยนี่ไงเรามีปืน
เครื่องมือต่อรอง
เฮ้ยนายใช้ปืนกับเขาเหรอ
เฮ้ยนายดูหน้าร้านเขาดีๆดิมีปืนกลเลยนะ
อุ้ย พี่โมเราอาจจะไม่รอดก็ได้นะถ้าเรา
โอ้
เอ้า
ขโมยของเขาอ่ะ
ปืนอยู่หน้าร้านใช่ไหม
พอเราไปหลังร้าน
อ่ะ
เออเข้าหลังร้านดิเอาเข้าไม่ได้
หลังร้านเขาปิดไว้อย่างแม่
โอ้มันมีเส้นแดงด้วยคุณถ้าเราข้ามเส้นแดงไปนี่
นยำเขาระบบรักษาความปลอดภัยแบบโอ้โหบอกเลย
เฮ้ยทำไมยา
สุดๆโอ๊ยพี่ไม้ทำอะไร
อะไรอ่ะ เอ้ย เอ้ย
ไม้มันถือปืนเข้าเขต
ไม่มันมีปืนข้างใน
ไม่ใช่ปืน ทำไมไปขโมยปืนเขายังไม่ทันได้ซื้อเลย
อ๋อขโมยปืน
สวยแล้วไงแล้วตอนนี้โอ้โหปืนกลคือแบบว่ายิงระหน่ำมากและอย่างนี้ทำไงเนี่ยเรา
อ้าว
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
จะสามารถเข้า เขาได้อีกไหม
ไม่หยุด
ตายเลย
มัน จะยิงเราตลอดกาลเลยเหรอมันจะลงแบ็คลิสต์ของเราไว้แล้วใช่ไหมเนี่ย
ผมตายแล้วนะ
ใช่มันจะลงแบ็คลิสต์ของเราไว้จนกว่าเราจะออกไปจากพื้นที่นี้
โหพี่ไม้ทำไมนายทำแบบนี้อ่ะเพื่อน
มันวางอยู่ในร้านนะฉันก็หยิบมาเฉย
โอ้โห
โอ้ยแล้วนายจะหยิบมาเฉยๆแล้วยังไม่ได้เข้าไปสำรวจร้านเลยด้วยซ้ำอ่ะ
เออ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
โอ้ยจุ๊บแจงน่าเศร้าจังเลยฉันโดนยิงตอนนี้ฉันมีเลือดที่ตรงต้นคอข้างซ้ายแทงเข้าไป โอ้ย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  damage แรงมาก damage มหาศาล
แล้วปืน
โอ้
ไม่ได้เห็นถือ
อยู่นี่ปืนอยู่นี่ปืนอยู่นี่ปืนอยู่
ย
ปืนป่ะ
นี่
พี่โม
โอ้
ไปหยิบดิ
เอาปืนประตูผมหายแล้วประตูผมหาย
เดี๋ยวผมไปหยิบเอง
พี่โมวิ่งไป
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
พี่โมออกไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้
<laughs> ตาย
พี่โม
เอื้อ
ผมเป็นชาโมตายครับ
เราต้องเอาปืนทองกลับมาให้ได้ปืนทอง มาแล้วพี่กิตมาแล้ว
รถบังให้รถบังให้เราขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
เดี๋ยว โอเค ไปพาฉันไปส่งที่รถสปอร์ต วิ
แล้วมันแย่ตรงไหนรู้ป่ะ
แย่ตรงไหนฮะ
ฉันตายเนี่ยมันบอกว่าการขโมยเป็นสิ่งไม่ดีนะแต่ฉันไม่ได้ขโมย
ก็ฉันไม่ได้ขโมยไง
อันนี้นี่นี่นี่คนนี้นี่คนนี้นี่
โอ้ยโอ้ย แล้ว เกิดมาหน้าร้านโอ้ย
ฉันขโมยจริงแต่ฉันคืนนั้นด้วยแล้วมันก็ยังยิงไม่เลิกทำไมวะ
มันแบ็คลิสต์
โอ้โหพี่ไหมเขาเรียกว่า
คุณติดแบ็คลิสต์แล้ว โอ
คุณมีแบ็คลิสต์
้
โอ้ยพี่กิตถอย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 
ติดตัวไว้แล้วครับ
นี่ไปเถอะตาย
ถอยมันยิงไกลมากอ่ะ
สวัสดีอ้าว
ตาย
โอ้โหฉันตายหน้ารถฉันเลยอะ
เอา รถตายคารถ
ฉันขึ้นรถแล้วจะไม่เกี่ยว
ตอนนี้คุณติดแบ็คลิสต์นะเครดิตบูโรคุณเสียนะ
โอ้โหสภาพ แต่ละคนคือแบบ รถก็เป็นสนิม
<laughs>
ลาก่อน shop ฉันคงไม่ได้เจอนายอีกแล้วเราคงต้องไปหา
อืม
shop อันอื่นแล้วนะเพื่อน
ฉันเห็นหน้าลุงที่ขายของแค่แป๊บเดียวเองอะ
เออ
ฉันไม่เห็นหน้าลุงเลยด้วยซ้ำอ่ะ
ลุงแดนชื่อลุงแดน
โอ้ยฉันเศร้าซึม
ไป นายถอยรถกลับไป
ไป กันต่อไปกันต่อ
แล้วปืนเราอัน
ครั้งหน้าอย่าไปขโมยอีกนะการขโมยเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ
นี้เราไม่ดูเหรอ รถเกือบพัง
เอาล่ะ อย่างน้อยพวกเราอาจจะหาอะไรได้จากข้างหน้านะทุกคนฉันนำร่องไปก่อนเลยละกันเผื่อว่าจะเจอ
ทำไม ตายรัวๆ
shop ใหม่อ่ะ
เฮ้ยมีคนแซงมีคน้แซง
วู้ฮู ฉันขอแซงหน่อยละกันเอ้ยข้างหน้ามีหิน
เฮ้ย
เอาเอา
เฮ้
โอ้ย
เอาเอา
โอ้ย
ยแรงเกิน
โอ้โห
เรียบร้อยเรียบร้อย
เอาอีกแล้ว มาไหนขึ้นรถมา
เอาล่ะและแล้วก็ถึงเวลาที่ฟอร์มูล่าวันจะต้อง โดนกำจัด
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาเครื่องเอาก่อนเอาเครื่องเอาก่อน
อย่าพึ่งเอีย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 งรถก่อนเอียงรถก่อนแล้วค่อยเอามันเอาเครื่องออกไม่ได้มันติดอ้าว
โอเค
มามา
เอ้ย
บายบา
เฮ้ยแล้วรถตู้เราอะจะโดนไหมนะ
ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นยังไงล่ะ ฉันบอกแล้ว
เฮ้ยเครื่องหลุดด้วยเครื่องหลุดด้วย
สภาพเน่าแต่ก็ยังใช้การได้
โหแล้วเน่าเลย โอ้ย
เฮ้ ย
เขา
อะไรอะ
โอเค
ลาก่อน 5,000 Robux แล้วเจอกันนะ
หรือว่าเราไปเอาระเบิดมา
จุ๊บ ชีวิตของฉันนี่ช่างน่าสงสารจริงๆเฮ้ย
เฮ้ยชอบ
เฮ้ย shop
shop ข้างหน้า
ดูนี่มีระเบิดขายเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าขโมยอะไรอีกเด็ดขาดนะไอจอทีวี
ห้ามถือปืนเข้าไปด้วย
ฉันไม่ได้ขโมยฉันสาบานว่าจะไม่ซนละกัน
เฮ้ยเราสามารถเอาของมาขายได้อะ
หยิบแล้วนาย นายหยิบแล้วนายเอาออกนอกร้านไง
เดินเหยียบเส้นนิดเดียวเอง
อ๋อนายต้องบายก่อนเพื่อนโอ
เออ้
บาซูก้า
แล้วเราเซลล์อะไรได้บ้างอ่ะ
เอาอะไรมาขายดี
เฮ้ยมีปืนเพียบเลยอะมีพวกอาวุธเต็มไปหมดเลยเอ้ยฉันเอาอาหารด้วยดีกว่า
เฮ้ย ใครมี ใครมีของแล้วแปลกๆลองขายได้ตังค์เท่าไหร่
นะเปิดกระเป๋าแป๊บเปิดกระเป๋าแป๊บ
นี
ผมมีขวด
่ ฉันจะเอาอาหารทั้งหมดเลยนะพวกนายเพราะว่าฉันหิวมากเลยตอนนี้
โอเคได้เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อ้าว
ใครทำอะไร
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่
อ้าว
เพื่อนฉันหยิบ
ผม
อะไรอ่ะ
กิน ตาลอสกินกินใช่ไหม
ฉันหยิบพริกแล้วฉันก็กดคลิกแล้วฉันก็ใช่นายกินพริกของฉันนายไม่จ่ายตังค์
สล็อ
ขอ
<laughs>
ต
โท ษลุงผมไม่ได้ตั้งใจ
<laughs>
โอ
ขอ้โทษจริงๆผมจ่าย3
แล้วกินพริกไม่จ่ายตังค์อ่ะ
เท่าก็ได้นะลุงไม่ต้องมาพูด
โอเคคนที่ถูกอัปปีหิไม่ใช่ฉันแล้ว
ฉันจะยิงแกฉันจะยิงแกแต่ถ้าเราอยู่ข้างในใกล้ๆเราก็จะไม่โดนอะไรนะ Jubjang ใช่ไหม
เออฉันพยายามยัดตัวเข้าไปอยู่เนี่ยลุงถ้าหนูตายลุงตายด้วยโอเคปะเพราะกระสุนจะยิงทะลุตัวหนู
โดนแน่ไอ้ลุง
เฮ้ย
เฮ้ย
ฉันเจอตังค์ว่ะ
เดี๋ยว
อ้าว
ไม่เป็นไรเพื่อน
ฉันตาย
ฉันจะเก็บเงินของพวกนาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าเก็บพริกหยวกแล้วคลิก นั่นหมายความว่านายจะกินโดยที่ไม่จ่ายตังค์
เรามันก็จ่ายตังค์ก่อนกินไม่ใช่เหรอวะ
พระเจ้าช่วย
อ่ะผมเปิดประตูให้แล้วผมเปิดประตูให้แล้วแล้ว
เร็วๆ
โอเค ฉันขึ้นมาไม่ได้อ้าว
อ่ะ
รถ
แตก
เอ้า
พัง
โอ้
รถพัง
ลุง
จบชีวิต
จิตใจจะทำด้วยอะไร
โอ้โ
ลุงจะยิง
รถแตก
ห
กระหน่ำขนาดนี้เลยเหรอไอ้พี่แกนะ
ฉันต้องถามนายมากกว่าว่าจิตใจนายทำด้วยอะไรสล็อต
ไม่ฉันจะหิวพริกหยวกอ่ะ
รถแตก
แล้วทำไมนายไม่จ่ายตังค์ก่อนนะ
ก็ฉันกดคลิกผิดเฉยๆอ่ะโอ้โหแล้วลุงเอามาหิดเวอร์ตอนนี้นี่คือซากรถของเราที่หลงเหลือ
ยิงกันรถ
โอ้
อยู่